บอกถ้าพี่ไม่มาเคลียร์เนี่ยผมต้องยิงไอ้ผู้การนี่นะพี่ก็รู้ว่าผมบ้าไงอ่ะ ท่านก็เอาฮอไปเลยบินไปเลยฮอยูโรบินไปดูที่เกิดเหตุก็ไปพิมพ์มือเสร็จแล้วนายเนยเขากลับหมดก็เหลือกูกับไอ้เกิกแล้วเป็นผู้ต้องหา2 คน เขาก็ยึดปืนร้อยเวรก็ยึดปืนไปพิมพ์มือ 3 ทุ่มได้มั้ง ท่านฉลองสนใจท่านผู้บัญชาการฉลองสนใจเฮ้ยเรวัตคุณอยู่ไหน บอกอยู่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้พี่กระบี่หรือพัทลุงอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย คุณไปทำหาอะไรที่นั่นบอกว่ามาวิสามันชัยวัฒน์กำไรครับท่านหารพล จุดมือปืนรับจ้างคือผมทำ2 หน้าที่ไงอยู่ภาค 7ผมเป็นหัวหน้าศูนย์
ครับ
ขึ้นการบังคับบัญชากับท่านพลตำรวจโทฉลองสนใจ
ฮะ
เพื่อนท่านนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยนรต.รุ่นเดียวกัน
ครับ
แต่ผมอีกขาหนึ่งผมเป็นชุดเฉพาะกิจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า
ขึ้นตรงกับท่านพลเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ อ่า
นะฮะก็ไปเหนือไปใต้แล้วแต่นายสั่ง เฮ้ย คุณรีบกลับมาด่วนเลยนะ พี่ผมยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยกำลังให้การอยู่ยังไม่เสร็จเลยมีเรื่องอะไรด่วนนะสสกอบกุลโดนยิงโอ้โห ใครนะสสกอบกุลทัก พรรค
เออ
พลังไทยเพื่อไทยอะไรไม่รู้ พรรคเนี่ย
ฮะ
เขาเป็นรัฐบาลด้วยใช่ไหม
ตอนนั้นน่าจะ
เขาชื่อพรรคอะไรไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเนี่ยแต่ว่าเก่าชื่ออะไรไม่รู้
เพื่อไทย ไม่ใช่ อ่าชื่อแรกไทยรักไทย
ไทยรักไทยพรรคไทยรักไทยโดนยิง ยิงสสโอ้โหเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
อืม
ผมก็เลยบอกน้องร้อยเวรน่ะน้องพี่ยังไม่ให้การได้ไหมว่าเดี๋ยวกูย้อนมาให้การ เขาเรียกกูด่วนไปโน่นอีกแล้วเนี่ยมือแม่นยังดำอยู่เลยนะ